คุณเนยจะมาพร้อมกับประสบการณ์ขนหัวลุกที่เกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทเมื่อสมัยตอนเรียนมัธยมต้น
ครับเอา ตัว daiwa Sportline st สามพัน x มาให้
จนถึงทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ติดอยู่ในใจ
นานาดูนะครับ
เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วครับ
เป็น Daiwa นะครับ ไม่
ห้องน้ำโรงเรียนมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่แปดกับสายของคุณเนยกันเลยครับสวัสดีครับคุณเนย
ไม่ใช่บาแนกนะครับ เดี๋ยวนานาจะเห็นว่าเป็นบาแนกกันอีก
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ครับผมคุณเนยตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
นี่ครับสภาพครับ
พระสมุทรเจดีย์ค่ะ
ตัวหนังสือชัดๆเลยนะครับ
อยู่ที่สมุทรปราการฝนตกไหมหยุดยัง
ตกอยู่ค่ะตอนนี้ยังตกอยู่ค่ะ
feel เลย feel เลย feel กับการเล่าเรื่องผีเลย
spool ก็มีการฉลุลายมา spool
ใช่ค่ะเออนะฮะคุณเนยกับผมนี่เราเคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ครับ
ไม่เคยเลยค่ะพี่แจ๊คเป็นครั้งแรกเลยค่ะ
เป็น
แล้วปกติชอบฟังรายการสดหรือรายการเป็นหลัก
เป็นลายแกะสลักมานะครับ spool
ทั้งสองอย่างเลยค่ะแต่ว่าช่วงหลังนี่จะเป็นฟังสดทั้งนั้นเลยค่ะเพราะว่าแฟนฟัง
คราบ ก็จะมีเป็นคราบนิดๆหน่อยๆครับตัวนี้ที่เห็นชัดก็ตรงนี้นะครับนี่
ตลอด ไม่จบแต่แฟนจบค่ะ
สุดยอดสุดยอดฟังจนจบรายการเนี่ย
ข้างล่างนี่ครับ
แฟนเป็น แฟนเป็นแฟนพันธุ์แท้มากเลยค่ะแบบว่าฟังตลอด
แต่ไม่ลึกนะครับคราบ
ถ้าใครฟังจนจบรายการได้ทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์นี่คือ
คราบตัวนี้ครับ
ยอดมนุษย์เลยนะ
ก็ยังถือว่ายังสวยอยู่ครับแต่ก็มีริ้วรอย
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
แล้วก็มีเส้นบางๆระหว่างยอดมนุษย์กับอาการหนัก
ธรรมดาครับรอกมือสอง เปิดหน้ารอกกัน
เคยเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะฟังจนหนูอะ
นี่ครับ รอกเด้งแข็งแรงครับได้เลย
นอนไม่ได้เลย
โอ้เออเอาอย่างน้อยก็ฟังรายการผีฟังเสียงผมไปเป็นเพื่อนกันแล้วกัน
ได้ค่ะพี่แจ๊ค
เอ อนะครับมาคุณเนยมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับแน่นอนว่าเรื่องที่เล่าเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ
เปิดแกนครับ
สถาบันการศึกษาเราจะไม่พูดถึง
นี่ครับตัว
ชื่อสถาบันไม่พูดถึงสถานที่ละ
คลิกเสียงก็จะเป็นสปริงดีด แผ่นเหล็กนะครับ แกนก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับแต่เป็นแกนชั้นเดียว
ได้กับ นี้เนาะ
ได้ค่ะ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนสนิท
ครับ เสียง
เมื่อเจ็ดปีที่แล้วไหนมาช่วยกันฟังเรื่องนี้ครับห้องน้ำโรงเรียนที่บอกว่าทุกวันนี้ยังติดอยู่ในใจเล่าให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้
ได้ค่ะพี่แจ๊คคือเหตุการณ์นะคะมันย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดปีก่อนค่ะตอนนั้นเนี่ยหนูอะอยู่มัธยมต้น
เบรกกันครับ
ซึ่งเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
เบรกตัวนี้ก็ยัง
ช่วงหลังเลิกเรียน
หนักอยู่นะครับหนักแบบ หนึบเลยนะครับ
คือปกติแล้วค่ะหลังเลิกเรียนคาบสุดท้ายเนี่ยจะจบที่ประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสามโมงเย็น พวกหนูเนี่ยแล้วก็กลุ่มเพื่อนเนี่ยจะอยู่เล่นกันที่โรงเรียนเนี่ยจนถึงประมาณค่ำๆจนเกือบ
เบรกหนึบๆนะครับ
จนเกือบดึกอะค่ะ ก็คืออยู่ที่เล่นตรงเนี้ยซึ่ง
roller
เพื่อนในกลุ่มเนี่ย
roller ยังทำงานยังหมุนนะครับนี่รูด
ไม่ไกลจากโรงเรียนเลยค่ะก็คืออยู่ในบริเวณแถวโรงเรียนเลยค่ะ
เริ่ม
โรงเรียนเนี้ยค่ะ
ใช้งานได้
อยู่ในวัด
ดูหมุนกัน
ค่ะ คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันมีอยู่ว่า
ครับ หมุนลื่นๆครับนี่
เออวันนั้นทุกคนในกลุ่มในกลุ่มค่ะแยกย้ายกันกลับบ้านไวกว่าปกติ ไม่ได้อยู่เล่นกัน
เสียง
เหมือนกับทุกวัน
นี่
แต่ก็จะมีเพื่อนอีกส่วนหนึ่งที่ยังอยู่
ตัวนี้ก็หมุนมีเสียง
ซึ่งเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มค่ะตอนช่วงหลังเลิกเรียนไปเข้าห้องน้ำที่ชั้นสามของโรงเรียน
สับล็อกทุก ล็อกนะครับ
ซึ่งมีชื่อว่าอาย
แขนยังสวยครับแขน หนักก็หมุนลื่น
คือปกติเนี่ยโดยพื้นฐานของอายเนี่ยอายเป็นคนที่ชอบแบบว่าถ่ายรูปมากคือเขาเป็นคนที่ติดภาพจำเขาจะถ่ายรูปตลอดเวลาค่ะ
ครับ พับแขนได้ปกตินะครับ
เขาก็ไปเข้าห้องน้ำที่ชั้นสามของโรงเรี อายเนี่ยไปกับเพื่อนอีกคนนึงชื่อว่าปลา
ภาพสวยแขนเปลี่ยน
ตอนนั้นอายก็เข้าห้องน้ำเสร็จอายก็ออกมา
เปลี่ยนแขนเปลี่ยนซ้ายขวาได้ครับ
ออกจากห้องน้ำมาลักษณะห้องน้ำค่ะพี่แจ๊คห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำผู้หญิง
ครับ
กระจกจะมีกระจกบานใหญ่ๆเป็นกระจกบานใหญ่ๆนะคะข้างๆเนี่ยจะมีหน้าต่างออกไป ข้างๆห้องน้ำเนี่ย
เหมือนเดิมครับสนใจ ก็
แล้วก็
ทักเข้ามาเหมือนเดิมครับ inbox มานะครับ
เรียนวัดอะเนาะ